เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Roblox map เอออะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่ง เออเล่น map อันนี้ดีไหมไม่ใช่ดิเออกดผิดกดผิดแป๊บ มันกดผิดอะทุกคน เสียงก็ดังเกิน นี่เนี่ยผมจะเล่นมีมซีผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะคน
เล่นมีมซี
ผมไปดูหน่อยว่ามีมซีเขาอัปเดตหรือยัง เออเหมือนยังไม่ได้อัปเดตใหญ่นะเวลยังเหมือนเดิม เออไปเข้าเกมกันไปเลย เออผมกดเข้าเกมมาแล้วนะทุกคน รอแป๊บหนึ่งมันรอนานหน่อยทุกคนมัน reload นาน จุด โอ้เอ้ยผมอยู่เกาะมิสเตอร์บีเหรอจำได้แล้วผมอยู่เกาะแรก เอ๊ะทำไมตอนนี้ผมอยู่เกาะมิสเตอร์บีนะน่าจะฟาร์มเพชรมั้ง เออใช่แล้วตรงลงไปฟาร์มเพชรตรงนี้ผมฟาร์ม เดี๋ยว หาประตู warp ก่อน แป๊บ เอา portal เอออันไหน portal วะ เอออันที่อันที่เออเออใช่ละใช่ละ ไม่ใช่เอออันที่สามเนี่ยไปไปกดใช้กดใช้ เออไปไปเกาะ ไปเกาะอะไรดีวะไปเกาะแรกดีกว่า ใช่ ก็มาแล้วนะคน ผมใช้เผ่าฉลามนะไป แล้วมา แล้วผมมีฮาคิเรนโบว์ด้วยเออ เดี๋ยวไปเปิดให้ดูเดี๋ยวขอนี่แบบ มันแบบมีหลายโหมดมากเลยเนี่ยแต่กราฟิก มีทุกอย่างแล้วอะ ผมก็จะไป เออเห็นผมเห็นคนข้างหน้า ผมจะไปเกรียนคนนั้นนะครับ เออ ผมไปเกรียนนะใช้ของ skill สอง ตาย ตาย ต้องตาย เออ ตายได้ว่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดูโมจิว่ะ ผลโมจิ เออ ผมจะไม่จะ เออ อะไรวะเออไปหาบอสพัมกินดีกว่า เดี๋ยว เอาเอาใครมาโจมตีอ่ะ เอาเอาเอาใช้เอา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  เอา เอาดูดูดูดาบอมองอาร์ตอ่ะ หนีดิโอ้ย ใครจะไปสู้ด้วย เลือดก็เหลือเล่นรอบโจมตี เออโอ้ยตามไม่ถึงหรอก เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยไปเลย แม่ แอบลอบสังหาร หน้าเกาะพัมกินข้างหน้า ไปไปไปเกาะพัมกิน ดูมันดิ มันยังตามมาอีกเหรอนะ โอ้เห็นแล้วท้ออ่ะ ตกน้ำอ๋อพอดีผมเป็นเผ่าฉลามอะเออ โอ้โอ้ดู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 มันดูมัน โอ้ไล่ตามผมผมก็หนีดิใครจะไปสู้ด้วย โดนแม่งเหลี่ยม โอ้ ไป โอ้เช็ดโอ้ผมตกน้ำไม่เป็นไรเพราะผมใช้เผ่าฉลาม ใช้ประตูวาร์ปในตอนนี้ได้ไหม
<laughs> ปัญญาอ่อน
โอ้ยผมมาว่ากบตะบีแล้วมันก็จะตามผมมา โอ้ใช่มันตามผมมาเหมือนเดิมแล้วมันก็ one hit kill ผมนะครับ ผม dead yes ผม dead จะไปฆ่าแค้นมัน มันก็จะฆ่าผมนะ ไม่น่าไม่น่ามั้ง อืมได้ใช่มันฆ่าผม โอ้โหเยี่ยม อืมขนาดเปิดเผาแล้วเนี่ย เยี่ยม จัด โอ้โอ้ shit โอ้ไม่ไม่ ไม่ใช้ประตูวาม โอ้ยไปก่ออะไรดีวะไปก่อแรกไปก่อแรก โอ้ shit โอ้ดีนะรอด เปิดฮาคิ โอ้มันยังตามมาโอ้ shit โอ้ซวยแล้ว ใช่แล้วมันตามมาโอ้ ดีนะไม่โดนอ่ะโอ้ไม่โดนโอ้ยโดนอยู่เหรอเอาแตก โอ้กินผล สุ่มเว้ยมีคนทิ้งผลด้วยว่ะ ไปสุ่ม สุ่มดีไหมไปสุ่มผลดีไหม เออไปสุ่มดีกว่า ผมก็จะมาสุ่มผลนะครับเออได้ผลอะไร ผลน้ำแข็ง โอเคผลฮาคิเรนโบว์ ผมได้กินผลล่องหนนะเออ ไปละ มันก็ยาวเกินเดี๋ยวตัดต่อนาน